เวลาคัดลอก map ครับผมบางคนอาจจะยังไม่รู้ สำหรับเว็บนี้ครับผม reject เล็กเอกหรือ reject แล้วแต่ครับว่าใครจะอ่านยังไงแล้วแต่สะดวกเลยผมอ่านจะอ่านผิดไปก็ขออภัยด้วยครับผมเป็นเว็บที่ใช้ในการ ทำฟิลเตอร์ไว้สำหรับคัด mod ต่างๆครับผมแต่ในที่นี้เราจะเอาไว้คัด mod map ครับ ซึ่งไอ้เจ้าตัว map 16.5 เนี่ยมันจะมี mod สำหรับ tier 17 อยู่ด้วยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ติ๊ก tier 17 ไว้ด้วยครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เจ้าตัวการทำ reject map เนี่ย ไว้ที่รายละเอียดใต้คลิปให้ด้วยครับผมเผื่อใครอยากจะลองทำ reject เองครับ หลักๆของผมก็จะคัด mod ที่ผมรู้สึกว่าผมฟาร์มไม่ได้เนี่ย ออกไปก่อนเยอะๆเลย แต่การทำฟิลเตอร์เยอะเนี่ยมันก็จะจำกัดอยู่ที่ range 250 ตัวครับถ้าคุณฟาร์มไม่ไหวเยอะเนี่ยคุณก็ อาจจะทำ filter range ตัวอักษรเนี่ยอาจจะไม่พอครับผม คือรู้ไว้ประมาณนี้ อย่างแรกก็จะเป็นในส่วนของ quantity เราต้องการ quantity ขั้นต่ำเท่าไหร่ pack size ขั้นต่ำเท่าไหร่ more map เพิ่มขึ้นในการ drop เท่าไหร่ตรงนี้ก็จะมีทั้ง currency scarab อะไรแบบนี้คุณอยากเพิ่มเติมให้มันอยู่ในฟิลเตอร์ของเราเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ครับ แล้วเราก็เลือกมาเลยครับ อันไหน ที่เรา ไม่อยากฟาร์มเราก็เลือกติ๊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 กไปครับแล้วก็กด copy ครับผม แล้วก็เอาเจ้าตัว copy เนี่ยไปแปะในเกมครับ ก็จะช่วยในการคัด map ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นครับผม ประมาณนี้ครับ อาจจะช่วยพวกคุณได้ครับผมสวัสดีครับผมเจอกันอีกแล้วผมนกจากช่อง Nokranger ครับ วันนี้เราก็ยังอยู่กันในเกม Path of Exile ครับผม อยู่กันในภาคแรกนะครับไม่ได้ภาค2ครับผม ก็บอกว่า ภาค2เนี่ยเราพักกันไปค่อนข้างนานครับ กว่า patch จะมา 0.3 เนี่ยก็ช่วงนู่นเลยครับ 29 สิงหาคมครับอีกนานเลยครับผมช่วงนี้เราก็เลยมาพักเก็บประสบการณ์ในภาคหนึ่งกันครับก็สำหรับคลิปนี้ก็จะมาแนะนำคอนเทนต์ที่ผมกำลังฟาร์มอยู่ณปัจจุบันครับนั่นก็คือเจ้าตัวคอนเทนต์ Abyss ครับผม Abyss ถ้าสังเกตจาก minimap เนี่ยก็จะเป็นลูกวงกลมเขียวๆฟาร์มมอนจากรูครับหนอนดินครับผม ก็เรียกว่าเป็นหนึ่งในคอนเทนต์ที่ฟาร์ม Currency ได้ค่อนข้างดี ในระดับที่ค่อนข้างดีมากๆเลย ซึ่งก่อนหน้านี้ผมก็มีการฟาร์มมาหลายอย่างทั้ง beach เอย ผักเอยแล้วก็มา Abyss ครับ ก็ต้องบอกว่าในบรรดาคอนเทนต์ที่ฟาร์มมาทั้งหมดเนี่ย ค่อนข้างที่จะชอบ Abyss นิดนึง เพราะว่า มันได้ currency ค่อนข้างเยอะ ต่อ map ครับค่อนข้างเยอะลงทุนน้อยเสียหลักๆเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของค่า map ซะเยอะ เพราะว่าค่าทำ map เนี่ยค่อนข้างแพง เพราะนั้นต้องเน้น mod ในส่วนของ more currency more scarab more map นิดนึง ถ้าจะฟาร์มแบบจริงจัง gaming นะครับ ก็ในส่วนของคลิปนี้ก็จะมาแนะนำว่าสิ่งที่ควรเตรียมจะมีอะไรบ้างครับ อย่างแรกครับผมการที่คุณจะฟาร์ม ในส่วนของ map Abyss ได้เนี่ยอย่างแรกต้องมี map ครับ จะเป็น 16.5 map memory แบบนี้ หรือจะเป็น 17 ก็ได้เช่นกันครับผม map 17 แบบนี้ก็ได้เช่นกันครับ แล้วแต่เลยว่าเราสะดวกแบบไหน ถามว่าทำไมเราถึงจะต้องใช้ map 16.5 กับ 17 เพราะว่าตัว mod พวกนี้เนี่ยมันไอของ map พวกนี้เนี่ยมันจะมี mod ที่มันเพิ่ม more currency more scarab แล้วก็ more map จากการ drop มากยิ่งขึ้นแบบเห็นผลชัดมากๆ ถ้าเทียบกับ tier 16 ธรรมดาครับ มันมีแค่ 16.5 กับ 17 ครับ ที่ผมใช้ในการฟาร์มนะ mod หลักๆที่เราจะเน้น ก็เวลาคนทั่วไปฟาร์มก็จะมี more currency กับ scarab แค่นั้นครับ แล้วก็อาจจะมีเพิ่มมาในส่วนของ quantity ที่ต้องเยอะๆนิดนึง ถ้าใครอยาก drop ของที่เยอะมากยิ่งขึ้น แต่หลักๆ ถ้าเราทำแบบ more scarab กับ more currency เยอะๆแล้วเนี่ย ส่วนใหญ่เวลาผมกด quality map เข้าไป โดยใช้ตัวนี้นะกด quality map เข้าไป ตัว item quantity ที่มันจะ drop เนี่ย มันก็จะอยู่ราวๆ90ถึง100 เป็นปกติอยู่แล้ว ยังไม่เคยเห็นต่ำมากกว่านี้ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการทำ map ครับ เพื่อ ลงเจ้าตัว Content Abyss ครับผม ทีนี้ในส่วนของ scarab ที่เราจะใส่เข้าไป ก็อันนี้ต้องบอกว่าแล้วแต่คนชอบแบบไหน เลือกตามที่ชอบครับผม ผมเริ่มต้นเนี่ย ของเรายังไม่ได้เยอะ เรายังฟาร์มแบบ mod เก่งๆไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากได้ผลตอบแทนของเจ้าตัว Currency เนี่ย ที่เยอะมากขึ้น ก็ทำบิวให้เราลง mod ให้ได้ มากยิ่งขึ้นเยอะๆครับสำหรับของผมเนี่ย เวลาผมลงใช่ปะ ถามว่าผมลง 4 ลิตรได้ไหมต้องบอกว่าบางรอบแล้วกัน 4 ลิตรไหว แต่บางรอบมันก็จะไม่ไหว ถ้ามันออก mod ที่มัน เลวร้ายเกินไปนะ ก็ บางรอบก็ไหว บางรอบไม่ไหว แต่โดยปกติก็ถ้าลงผมก็จะใส่แค่1บางครั้งแบบ อยากแบบ drop เยอะๆหน่อยอยากพึ่งดวง drop เยอะๆหน่อยก็ใส่3 4นี่มันจะแบบฝืนๆฝืดๆนิดนึง เคลียร์ยากครับ แล้วก็อีกอันนึงก็จะใส่ตัว Edifice ครับ ตัวนี้1อัน เวลาคนปกติเวลาเข้าฟาร์มเขาก็จะใส่1 2 3 4แล้วก็นี่4ลิตรเขาจะใส่แบบนี้4ลิตร ถ้าแบบตัวคุณเก่งๆฟาร์มได้มอนเยอะๆนะ แต่ของผมฟาร์มผมก็จะใส่แค่นี้3แต่ถ้าแบบเรารู้สึกว่าเฮ้ยแม่ง3เริ่มฝืดว่ะ เราก็จะใส่แบบนี้1 2แบบนี้แล้วก็เป็นแบบนี้ครับ ถามว่าทำไมถึงใส่ Influence ไอตัวนี้ เพราะว่าเราจะเพิ่มโอกาสในการเจอมอน เสาฟ้าเยอะขึ้น ตัวเสาฟ้าเนี่ยก็ต้องบอกว่า ดีนะผมเคยเจอเสาที่มัน drop พวก DY การันตี DY จากบอสอะไรแบบเนี้ยประมาณ 2-3 ครั้งละ แต่ก็ต้องบอกว่าแม่งเหมือนหวยออกอ่ะ นานๆจะออกสักทีครับประมาณนั้น ก็ถ้าคุณฟาร์มลิสไม่ไหวเลยก็ประมาณนี้ก็ได้2 Abyss 2 content Abyss แล้วก็1 Edifice 1 Influence แล้วก็1 Magic Monster ครับ pack size Magic Monster ประมาณนี้ก็ได้เหมือนกันครับ อันนี้ต้องบอกว่าไม่มีผิดไม่มีถูก อยู่ที่ว่าตัวเราฟาร์มได้ไหวขนาดไหน คือถ้าคุณใส่ลิสได้อะมันก็จะดี เพราะว่าคุณจะฟาร์ม currency เนี่ยได้เยอะมากขึ้นต่อ map แล้วก็ใช้เวลาในการเคลียร์ map ได้ค่อนข้างไว เพื่อเปิดเป็น map ต่อๆไปเรื่อยๆนะครับ คือการใส่แบบหลาย Abyss แล้วก็พวก pack size เยอะๆเนี่ย มอนมันเยอะมอนมันเยอะครับ แต่ว่า บางทีมอนที่เยอะขึ้นก็อาจจะไม่ได้ drop currency ที่มากขึ้นก็ได้ ประมาณนั้นครับ อันนี้แล้วแต่ละกันครับว่าเราจะตัดสินใจยังไง ทีนี้ในส่วนของ Mat Device เวลาเราใส่เข้าไปใช่ไหมครับ เราก็จะมาเลือกในส่วนของ Content Abyss ครับผม ประมาณนั้น แล้วก็ในส่วนของ Atlas ครับ Atlas เดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้ใต้คลิปครับผมว่าใส่อะไรบ้างครับ อัพอะไรไปบ้าง หลักๆ เราก็จะเน้นตัว Content Abyss นี่ Abyss 1อัน Abyss อีก 1 อัน Abyss Monster เพิ่ม EXP Increase Monster Spawn เพิ่มโอกาสเจอ Content Abyss เพิ่มโอกาส drop Scarab Abyss อะไรแบบนี้ครับ ก็ต้องบอกว่าฟาร์ม Abyss เนี่ยแม่งแทบ อาจถ้ายังไม่ใครไม่เคยฟาร์มนะ ครั้งแรกอาจจะต้องซื้อ Scarab เพิ่มครับ แต่ว่าพอเราฟาร์มเรื่อยๆเนี่ย Scarab แทบแบบไม่ต้องซื้อเพิ่มเลย เพราะแม่ง drop จนเหลือครับ ต้องบอกเลยว่ามัน drop จนเหลือ ประมาณนั้นเลย ขวาบนก็จะเป็นของ Abyss หมดเลยครับ ในส่วนของ Atlas ขวาบนนะครับที่เป็น Atlas ของ Abyss ครับผม ก็ตัว monster เนี่ยจะเยอะขึ้น 10% ต่อหลุม Abyss ที่มันเกิด ยิ่งหมายความว่าถ้ามันแบบ มีหลุมเยอะขึ้น monster Abyss ที่มันเกิดเนี่ยมันก็จะเยอะมากยิ่งขึ้นครับ ประมาณนั้น อันนี้ตามที่ผมเข้าใจนะ แล้วก็อันนี้น่าจะประมาณว่าไอตัว monster Abyss เนี่ย มันจะมีอย่างน้อย 3 หลุมแน่ๆ นั่นหมายความว่ามอนก็จะเยอะขึ้น 30% แน่ๆ ประมาณนั้น อ่ะ อันนี้ก็จะ ประมาณว่า โอกาส monster ทั้งหมดที่มันจะ spawn เนี่ย โอกาสเกิด 5% monster ที่จะ spawn เนี่ยเป็น magic monster ครับ ต่อหลุม มันก็จะคูณจำนวนหลุม ก่อนหน้ามันด้วยครับ ก็คูณทีละ 5% 5% 5% ไปเรื่อยๆครับผม แล้วก็อันสุดท้ายครับ ก็จะ ไอตัว Abyss เนี่ย จะมีทั้งหมด 4 ครับ จากก่อนหน้าเราอัพมันจะมีแค่ 3 ใช่ปะอันนี้ก็จะเป็น 4 ครับ ถ้าเราอัพเต็มมาเลยครับ ประมาณนั้นครับผม อ่ะในส่วนของอื่นที่เราจะไปอัพเพิ่มเติมก็จะมี quantity วงกลมรอบ ถามว่าอยากอัพข้างในไหมอยากอัพนะ แต่ว่า แม่งมันเปลืองแต้ม ก็เลยปล่อยไว้ เลยมาอัพตัว Scarab แทนนะครับผม cartography Scarab ตัวนี้ก็มี list รวมอยู่ด้วยนี่ ก็ต้องบอกว่า list เนี่ย สมมติ 20 map คุณลงไปเนี่ย คุณใช้ 20 อันในกรณีที่คุณฟาร์ม 1 list นะ list เหลือ แล้วก็ขายเป็น currency ต่อได้อีกครับ มัน drop เยอะมาก ถ้า map คุณคูณทั้ง more currency กับ more scarab เยอะๆ ต่อไป ตัวนี้ เป็น Beyond อ่ะมอน Beyond เนี่ยหลักก็จะ drop พวก currency พิเศษ currency พวกที่มันติด corrupt อะครับ นี่พวก currency พวกนี้ครับ เป็น currency ติด corrupt ครับผม ที่เอาไว้ทำแบบเพิ่ม quality ให้กับ อาวุธติด corrupt armor ติด corrupt อะไรแบบนี้ครับ เป็น currency พวกนั้นที่มันจะ drop ซึ่ง currency พวกเนี้ยมันก็พอจะมีราคาอยู่บ้างครับ ประมาณนั้น ก็สุดท้ายก่อนจบคลิปครับผม ในส่วนของคอนเทนต์ Abyss ที่มาแนะนำเนี่ย ถามว่าคอนเทนต์ Abyss เนี่ยเหมาะกับใคร หลักๆเนี่ย ก็จะเหมาะกับ ผู้เล่นที่เป็น cast spell ซะส่วนใหญ่ ถามว่าทำไมครับ Abyss เนี่ยมันจะ drop กล่อง เวลา monster มันเดินทางไอตัวหนอนดินมันเดินทางเนี่ย มันก็จะมีกล่อง horde ซึ่งไอตัวกล่องเนี่ย ถ้าเราคลิกเปิดเนี่ยได้ไหมได้เหมือนกันครับ แต่กล่องมัน spawn เยอะมาก ทำให้การคลิกเปิดแล้วก็ต้องคลิกเก็บไอเทมเนี่ย มันจะเสียเวลาค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยแนะนำให้กับผู้เล่นที่เล่นสาย spell ซะส่วนใหญ่แล้วก็มาอัพตัว passive ครับ Mastery Passive ครับผมที่ชื่อว่า Caster Mastery ครับผมเห็นไหมครับมีโอกาส 25% ครับที่มันจะเปิดกล่องที่อยู่ใกล้ๆครับเมื่อเรา cast spell ครับแล้วถามว่า passive ตัวนี้ผู้เล่นที่เล่นสายกายภาพเล่น เล่นได้ไหมอัพได้ไหมอัพได้ครับ อาจจะใช้ตัว blink ในการ เปิดกล่องก็ได้เช่นกันหรือจะใช้ skill ที่ชื่อว่า Unearth ครับ ก็เรียกว่าเป็นหนึ่งใน spell เหมือนกัน ซึ่ง คนที่แนะนำผมมาเนี่ยเขาก็เล่นสายกายภาพแล้วก็ ใช้ตัว skill Unearth ในการขุดกล่องก็ได้เหมือนกันครับผม ประมาณนั้นครับ ก็ในส่วนของ คลิปแนะนำคอนเทนต์ Abyss น่าจะจบไว้เพียงเท่านี้ครับสำหรับใครที่มีคำถามเพิ่มเติมก็คอมเมนต์พูดคุยกันไว้ได้ครับผมแล้วก็สำหรับคลิปนี้ถ้าผิดพลาด ตรงไหนไปก็ คอมเมนต์บอกกันไว้ได้ครับผมจะได้เอามาปรับปรุงในการทำคลิปครั้งถัดไปครับผมแล้วก็ในส่วนของการ stream ครับ เวลา stream เนี่ยของผมก็จะอยู่ในช่วงเวลาประมาณ1 ทุ่มประมาณนั้นครับถ้าในส่วนของวันธรรมดาถ้าเกิน1 ทุ่มไปแล้วผมก็จะไม่ได้ stream ละ ประมาณ1 ทุ่มไม่เกิน2 ทุ่มประมาณนั้นในวันธรรมดาถ้าเกินก็คือไม่ stream ส่วนถ้าวันเสาร์อาทิตย์ถ้าว่างนะครับ รวมถึงวันธรรมดาด้วยถ้าว่างก็เวลานั้นส่วนเสาร์อาทิตย์เนี่ยจะอยู่ช่วงเวลาบ่ายๆเป็นต้นไปครับจะ stream ช่วงกลางวันครับผมแต่ว่าถ้าไม่ว่างเกินสักบ่าย 3บ่าย 4ไปแล้ว ถ้าไม่ว่างก็คือไม่ stream ละในส่วนของวันเสาร์อาทิตย์ครับก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมประมาณนี้แล้วกันครับผมขอบคุณทุกคนครับแล้วเจอกันคลิปถัดไปครับผมบายครับ